แล้วแหละ มาต่อกันไหมไม่รู้ อุ๊ยอยากเห็นเลยอะ <laughs> แบบหาวรอบที่หนึ่งหาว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  how you feel เงียบ ก็เงียบเลย มีแน่ครับ รอเลยนี่ไงครับ เอาอีกแล้ว รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ อืม จะถ่างตากันครับ ถ่างตา เออ เอะ เออจุอืม How you feel How you feel nunew หาวไปกี่รอบ nunew หาวไปกี่รอบแล้ว หาวไปน่าจะประมาณเกือบยี่สิบรอบแล้ว ทำไงดี เราควรไปนอนกันนะทุกคน ใช่ครับทิชชู่ซับหัวตาชุ่ม มาก อืม หาวจนน้ำมูกน้ำตาไหลหมดแล้ว เราควร ไปนอนเนาะ <laughs> ไปนอนดีกว่าทุกคนตีหนึ่งห้าสิบแล้ว อาบน้ำตอนนี้ได้นอนกี่โมง ให้ทายครับ ตีสาม <laughs> ไม่หรอก ไม่ถึงหรอก เนี่ย บอกว่าจะไปนอนแล้วก็ไม่นอนสักทีผมเนี่ยหืม อืม ไปนอนได้แล้วครับ โอ้ย อีกแล้ว <laughs> ผมสงสารอยู่นะครับ สงสารมามีเนี่ยที่แบบ นั่งดูผมหาวแล้วก็หาวตามผมจนอืม หาวแล้วหาวอีก อืม ตลกอ่ะ <laughs> อุ้ย คำว่าหาวภาษาจีนคืออะไรนะ เมื่อกี้มันเห็นแวบๆนะครับว่าตาฮาสมนาตาฮาอ่านไม่ออกครับ อ่านไม่ออกอ่ะฮาอะไรไม่รู้ <laughs> Please tell Nunew to go to sleep. <laughs> Mahal ko kayo ครับ Hi Philippines fans and good night. จะไปนอนแล้วนะครับทุกคน ไปนอนกันเถอะว่าวันนี้ดีดอะไรเนี่ย คึกเนาะวันนี้อะผมอะ ตาฮา อ่านไม่ออกอ่ะ อ่านว่าอะไรอะครับ อ๋อ ตาฮาชุย ตัวนี้ เอ้ย ไม่ใช่ชุยสิ ชุยมันต้องมีโคอยู่ข้างหน้า ตาฮาอ๋อ นี่ไงครับ <laughs> ตาฮาเชียน ขอบคุณครับ นี่ได้แล้ว ตาฮาเชียน อืม ใช่ครับทุกคนพูดถึง งานแฟนมีต วันที่ สามนี้จะเปิดให้จองบัตรแล้วนะครับทุกคน มีตวันที่สิบเก้านะอยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับ มีพวกเราทั้งหมดสิบสามคนเลย ตื่นเต้นมากเพราะว่าตั้งพวกเราตั้งใจซ้อมโชว์กันมากๆเลยครับแล้วก็ เป็นครั้งแรกที่ขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้ ที่ทันเดอร์โดม มาหากันเยอะๆนะครับ มาเยี่ยมเมืองของพวกเรากันเยอะๆนะ <laughs> อวยพรครับทุกคนขอให้ทุกคนกดบัตรได้นะครับมามีเจเจอายีอาหมวยอาม่าปะปะปอเป้ทุกคน ขอให้กดบัตรได้ ตามที่อยากกดเลยครับอืมขอให้ทุกคนกดบัตรได้ โอ้ขอให้ทุกคนกดบัตรได้ขอให้ทุกคนกดบัตรได้ขอให้ทุกคนกดบัตรได้ เพียงครับอืม ไป เราควรไปนอนกันได้แล้วครับไม่งั้นเราจะหาวอีก ไปกันเถอะครับทุกคนตอนนี้ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าคนครับ ขอบคุณนะครับที่มาอยู่เป็นเพื่อนหนู ยามเกือบตีสองครับ เราไปนอนกันเถอะ大家我们去睡觉吧，已经很晚了，不要熬夜啊。 <laughs> 谢谢你们来跟我聊天นะครับ我们一起去睡觉吧แต่ว่าเราจะไปอาบน้ำกันก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ Good night นะครับ บ๊ายบายทุกคนก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกนะครับ วันไหนที่ <laughs> คือคือดีๆอย่างวันนี้ก็จะมาไลฟ์ครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บครับทุกคน บ๊ายบาย ไม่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 อย่าอ่านคำว่าหาว เดี๋ยวจะหาวอีก บ๊ายบายครับ <laughs> ปิดแล้วครับ บ๊ายบาย ฝันดีนะครับ พรุ่งนี้เจอกันครับ จุ๊บ